ยายชาเถิดเทิงเข้าโรงพยาบาลกลางดึก ผลตรวจทำแฟนๆตกใจ อย่ามีโรคอะไรอีกเลยสงสาร หามยายชาเถิดเทิงส่งโรงพยาบาลกลางดึก ผลตรวจทำแฟนๆตกใจ เป็นห่วงขอบคุณนายกสมาคม มอบเงินค่ารักษาตลกไทยไม่ทิ้งกัน แฟนๆแห่เป็นห่วงตลกดัง หลังจากที่ทราบข่าวยายชาระเบิดเถิดเทิงต้องถูกหามส่งโรงพยาบาล ต่างก็เข้ามาร่วมส่งกำลังใจ และแสดงความเป็นห่วงอย่างต่อเนื่อง โดยช่อง TikTok ยายชา เถิดเทิง แชร์ภาพยายชาเถิดเทิงหรือหน้าแมวศิลปินตลกที่หลายคนจำได้ดี พร้อมทั้งแคปชั่นแจ้งว่า ไม่อยากมาก็ต้องมาหายไวๆ น่าจะได้กลับบ้านความดันน้ำท่วมปอดไขมันอย่ามีโรคอะไรอีกเลยสงสาร หามส่งตอนตีสามพร้อมทั้งยังแจ้งอาการเพิ่มเติมหลังทราบผลตรวจด้วยว่าอัปเดตอาการยายชาเถิดเทิงล่าสุดผลตรวจออกมาแล้ว ว่าเป็นมะเร็งปอด ขอกราบขอบพระคุณหลวงปู่แพ้วปรโววัดรางหมัน และขอบคุณสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย โดยนายกโอบาเสียงเหนือมอบเงินจำนวน ห้าพัน บาทไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลตลกไทยไม่ทิ้งกัน โดยมีคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมากอาทิสู้ๆนะยายชารอกลับมาเลือกเสียงหัวเราะให้กับทุกคน หายไวๆนะคะตอนเด็กชอบดูยายชาระเบิดเถิดเทิงมากๆ กลับมาแข็งแรงไวๆนะยายชาแห่งซอยเถิดเทิง ยายชาเถิดเทิงปัจจุบันผันตัวเป็นพ่อค้าเปิดร้านขายเครื่องดื่มน้ำผลไม้ ภายใต้แบรนด์ยายชาน้ำส้มคั้นสด โดยยังคงแต่งตัวในสไตล์ยายชา ภาพจำแฟนๆ คือนุ่งผ้าถุงโจงกระเบนสวมเสื้อคอกระเช้าด้านงานแสดงตลกก็ยังคงมีให้เห็นอยู่เป็นระยะ ขอบคุณที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ